ภาพสวยงามมากนะครับ เมื่อกี้เป็นมังกรนะครับ มังกรกดใช้งานมังกรไปนะครับ ก็เกมนี้นะครับที่ผมยังไม่พูดนะครับก็คือเกม อ่า Master Topia นะครับ น้องๆก็ลองโหลดมาเล่นกันได้นะครับ ยามว่างหรือแก้เหงาได้นะครับ ภาพสวยงามมากนะครับน้องๆ <coughs> อ่านี่นะครับ บรรยากาศภายในในโลกของเกมนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ภาพเอฟเฟกต์สวยงามมากครับ นี่นะครับประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาติดตามในตอนต่อไปกันครับ สวัสดีครับผม